กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนชอบดูรีวิวเสื้อ OVP Overprint ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับแบรนด์นี้เลย แบรนด์ YUGEN นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแกะกล่องให้ดูว่าแบรนด์ YUGEN มีอะไรพิเศษยังไงยังไงอะไร ตัวนี้นะคะเป็นให้ดูกล่องนะคะ กล่องจะเป็นแบบเปิดออกนะคะ ตัวนี้จะ YUGEN นะคะ แล้วก็บอกไซส์ กล่องจะเป็นแบบเปิดแบบนี้ เปิดมาเราก็จะเจอตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่มีแถมมาให้เก๋ๆ แล้วก็ ตัวนี้เป็นโปสการ์ดเรื่องราวนะคะ เสื้อ OVP ส่วนมากเขาจะทำให้มีเรื่องราวมีตัวละครนะ อย่างเช่นอันเนี้ยจะเป็นเทพนกเหยี่ยวนะคะ ก็ให้ทุกคนแบบไปหาซื้อไปศึกษาดูนะคะเนี่ย แบบเก๋ๆแบบนี้เลย แล้วก็นี่เจอแล้วครับ ซองนะคะ ก็จะเจอถุงซิปอีกหนึ่งชั้น ถุงซิปอีกหนึ่งชั้น นี่ โอ้โห สียังสวยอะ สีสดมาก สีแบบยังสดอะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นป้ายห้อยนะคะ ป้ายห้อยจะทำเป็นหนังกลับนะ ป้ายห้อยจะทำเป็นหนังกลับนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้ายชัดๆ หนังแบบนี้ โห ลายสวยมากอะทุกคน สียังสดอะ สีจริงคือสดมาก คือแบบ เห็นไหม ให้ดูแบบดีเทล โหย สวยสวย สวยเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ สีฟ้าเนี่ย ตัวเนี้ยผลิต 99 ตัวนะคะ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีแดงอะค่ะ สีแดงตัวนั้นจะผลิต 25 ตัว ตัวนั้นจะแบบเป็นของแรนิดหนึ่งนะคะ แต่ที่ขนมได้มาตัวนี้เป็นตัวสีฟ้า แต่ว่า ผิดกันที่สีนะคะ ให้ดูคอ คอนี่คือทำผ้าดีนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอน100นะ คอตตอน 100% นะคะ ลายสวยสกรีนยันแขนเลยเห็นไหม แขนเต็มๆ ดูลายหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายหลังมั่ง ให้ดูลายหลังมั่ง ไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคน คือลายสวยมากอะ่ะ เป็นโทนฟ้า โทนฟ้าก็คือใครที่ชอบใส่โทนแบบเย็นๆ โทนสบายๆ แนะนำให้ใส่โทนฟ้าเลยอะ่ะ จริงๆ นี่นะคะ สกรีนเต็มๆสีสกรีนสดๆอย่างนี้เลยนะคะ กล้องวิดีโอเป็นกล้องสดไม่ได้ปรับแต่งแต่อย่างใดนะคะ เป็นกล้องสดเลยเห็นไหม สวยมากอะ ลายคือแบบยังเด่นอะอันนี้นะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ หรือว่าติดต่อติดตามคอต่อๆไปของ YUGEN นะคะ เดี๋ยวจะติดเพจไว้ใต้ลิงก์นะคะ เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ โอเค เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจนะคะ เขาจะทำคอลเลกชันต่อๆไปออกมาอีกแน่นอน ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ดู YouTube อยู่ก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ ขนมจะพยายามทำรีวิวออกมาให้บ่อยๆ ทำรีวิวออกมาให้ได้ดูแบบอาทิตย์ละคลิป 2 คลิปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ลาไปด้วยแบรนด์ YUGEN สวยๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะ บ๊ายบายค่ะ